ถ้าพูดถึงรถ suv ใครๆก็ต้องนึกถึงเจ้าคันนี้ค่ะ กับตัว Honda CR-V ตัวนี้เป็นรูปแบบ ห้า ที่นั่งนะคะ กับตัว สองจุดสี่ S ขับ สอง Minor Change รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ มีการปรับโฉมค่ะ เพิ่มความดุดัน ความแข็งแกร่งให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับตัวโฉมด้านหน้าไฟหน้าก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า นี่แค่ภายนอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะทุกคนค่ะ สภาพคือดูใหม่มากนะคะ ไม่แบบว่าไม่โทรมไม่ช้ำเลยตัวเบาะก็สภาพสวย ไม่มีรอยแตกขาดนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นทรงสปอร์ตรูปแบบ สาม ก้านค่ะ ก็ปรับ volume ปรับโหมดได้นะคะ แล้วก็มีตัว Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดเป็นโฉมก่อนหน้านี้ก่อนการปรับโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ถ้าเป็น สองจุดสี่ S นะคะ หรือว่า สองจุดสี่ อี เนี่ย จะยังไม่มี Honda Lane Watch ค่ะ แต่ว่าพอมีการ Minor Change แล้วเขาก็จะไม่ห่วงออปชันแล้วนะทุกคน เขาใส่ตัว Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถกดตรงไปก้านไฟเลี้ยวนะคะ เพื่ออะไรดูมุมอับสายตาทางด้านซ้ายได้เลย หรือตีไฟเลี้ยวซ้ายก็จะโชว์บนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเครื่องเล่นมีเดียเนาะ แล้วก็ตัวแอร์ค่ะจะได้เป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา เวลาดูดูตรงไหนดูตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางต่างๆ ค่ะเกียร์ออโต้นะคะก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ ตรงกลางก็จะมีช่องเสียบไฟที่วางของที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบไฟมาให้อีกด้วยนั่นเองนะคะ สภาพสวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่แค่โซนด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็เป็นพื้นที่โซนด้านหลังค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่าพื้นที่ด้านหลังกว้างมากสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบเจ็ดที่นั่งอยากได้รูปแบบห้าที่นั่ง แล้วก็ได้ความกว้างด้านหลังนี่คือตอบโจทย์เลยนะ ยิ่งใครที่เป็นแบบสายแคมปิ้งอ่านะคะสายเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถพับเบาะได้ราบเรียบแบบนี้เลยนะคะปูที่นอนนอนได้เลยนะคะบนรถเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นเสียเวลากางตรงกางเต็นท์อะไรให้วุ่นวายแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสภาพสวยมากๆฝาท้ายก็ได้เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยเขาก็สามารถพับเบาะได้โดยแบบไม่ยุ่งยากด้วยนะ นี่ดึงตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาไปเดินอ้อมใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะสามารถดึงตรงนี้ซ้ายขวา ตัวเบาะก็จะพับลงเลยนะคะ แล้วก็โซนด้านหลังแอร์ก็ทั่วถึงด้วยนะ มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้พร้อมเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เนาะเปิดตัวมาก็ล้านสามกว่าแล้วค่ะทุกคนค่ะเกือบล้านสี่เลยทีเดียวค่ะ แต่คันนี้จัดให้แบบจุกๆเลยทีเดียวที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาหายไปเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ แล้วก็เลือกการผ่อนได้แบบสบายๆ ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน ยังไม่หมดนะคะ เรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ สอง ร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุดถึง สี่ ปีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แต่เข้ามาชมตัวรถจริงได้นะคะ มาทดลองขับดูได้เลย มาชมตัวรถจริง ไม่มั่นใจเนี่ยพาช่างมาได้หรือว่ามาอ่าต้องบอกว่ามาที่นี่แล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่ของเรานำรถไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคันของเราคัดสภาพมาอย่างดี ถ้าคุณได้มาเห็นกับตัวรถจริงนั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหากับรถ suv นะคะ ขับขี่คล่องตัวได้ความสปอร์ตลุยๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดยังไงก็ฝากไว้ด้วย และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้เก๋ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ